สวัสดีครับ ผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับผม ครับบรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้พี่น้อง กะคือเก่าคือเดิมครับ พาพี่พาน้องมาหาเลาะเก็บเห็ดครับมื้อนี้ อยู่หางนาเฮานี่แหละครับ ไอ พอดีมาไถนาครับพี่น้องมาไถนา เตรียมที่สิตกกาให้พ่อใหญ่ครับ พ่อเพิ่นอยู่นี่ เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ ก็มาเห็นเห็ดอยู่นี่ สองสามดอกครับเพิ่งเลาะเบิ่งเห็นได้สองสามดอกครับพี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บครับนี่ เบิ่งครับ มาเลาะเห็นไว้ เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งตีนเต่าครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับกำลังออกครับ กำลังออกโอ้ยนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ แดดออกแล้วเนี่ยเห็นนะครับ นี่ ตอนผมมา เมื่อเช้านี้มาไถนานั่น แดดมันยังบ่ทันได้ชัดปานใดครับยังบ่ทันได้ฮู้แจ้งปานใด โอ้ครับเบิ่ง ขี้บงกือ กัดแล้วครับ แล้วเราเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สีดอก กับสีดินมันเข้ากันไหมครับโอ้ยนี่ดีครับพี่น้องครับ นี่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  เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ นี่ครับ งามเลยครับ เห็ดผึ่ง ตีนเตา โอ้นี่ครับนี่ครับ ถ้าออกก็ออกเป็นหมูได้ครับ ถ้าออกออกเป็นหมูครับเนี่ย โอ้ย เบิ่งครับเนี่ย น้ำครับน้ำ โอ้ กำลังออกเลยครับ ปาดเอาตีนออกครับ ปาดเอาตีนที่มีดินออก โอ้ยพี่ครับพี่ โอ้ย นี่ครับพี่น้องอุ้ยตกใจเบิดครับเบิ้ง บุกล้าจับครับ <laughs> ขี้บงคือไงครับนี่เฮ้ย โอ้ยกำลังออกครับพี่น้อง อืม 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 มามื้อเช้าผมเนี่ยบ่ค่อยเห็นครับ เดี๋ยวกองไว้ก่อนครับ เหยียบแล้วบ่เนาะ ปาดปาดปาด ดอกกำลังงามๆเลยครับพี่ ปาด เบิดแล้วบ่ทางนะ โอ้พี่น้องมีแต่ขี้บงกือใหญ่ครับ โอ้ยนี่อีกครับอืม ต้องแนมดีๆครับพี่น้อง อยู่หุ่นหมู่นึงครับเดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดก่อนครับ ปาดตีนออกก่อนครับ อืม แกงนี่คือสีแสบเนาะครับเนาะ เนี่ย เบิ่งครับปาดที่โท ปาดที่โทปาดที่โท เดี๋ยวปาดตีนออกก่อนครับ ให้เสือมัน เฮาสิบ่เก็บขึ้นเมื่อแบบนี้นะครับนะ เฮาสิปาดตีนออก อย่างหน่อยก็ให้มันมีเสือเก่าให้มัน ออกเพิ่มออกใหม่ครับ ปีหน้าออกอีก หรือปีถัดๆไปออกอีกครับ เฮาจะบ่ บ่บ่บ่เก็บขึ้นไปจนเบิดนะครับเนาะ ดอกมันดอกดำๆเด้พี่น้อง ดอกดำๆเนี่ยนี่เฮาก็ต้อง ไอ้เบิ่งดีๆครับ เบิ่งดีๆ ฮะ นี่ครับพี่น้องอีกหมู่หนึ่ง อีกหนึ่งหมู่ครับ นี่ครับ อืม เห็ดพ่วมออกพี่น้องเห็ดพ่วมออก เนี่ย นี่ครับ เห็ดพ่วมออกเลยครับ กำลังงามเลย อืม เบิ่งครับ กำลังงามเลยครับ เนี่ยเก็บเอาก่อน ออกไปใช้อีกบ่ ตอนผมลงมา ผมไถนาแล้วผมลงมาเบิ่งกัน ผม ผมแหนมบ่ดีบ่ครับ ผมเห็นแค่ สองสามดอกเท่านั้นเด้ เห็นสองสามดอกแรกๆผมก็เลย พอดีไปไถนาต่อ ฝ่าวกลับขึ้นเมื่อครับนี่นี่นี่ อีกดอกหนึ่งพี่น้องมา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 อุ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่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  โอ้ นี่ครับ โอ้ ดอกไหม ดอกเห็ดนะครับดอกเห็ด ต้องเราต้องแนมเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อึ๊บ เดี๋ยวครับ ลำบากเนาะครับเนาะ เอ้ย ลำบากครับ บ่มีตากล้อง มาคนเดียวนี่ หมองนี้ เก็บประจำทุกปีครับ แต่ว่าต้องลงมาเบิ่งตลอด เพราะว่า ต้องลงมาเบิ่ง ฮอดเวลาเพิ่นเพิ่นก็จะออกนะครับ โอ้พี่น้อง เห็นแล้วดอกหนึ่ง ถ้าเฮานั่งแนมเบิ่งแนวนี้ เฮาต้องแนมเบิ่งดีๆครับ ใบ ใบหว้าใบหว้าใบไม้ครับ หญ้าคา นี่ครับเนี่ย อืม เบิดแล้วบ่ครับ เบิดแล้วบ่ ต้องเบิ่งดีๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดผึ่ง แกงได้ประมาณสองถ้วยครับ คิดว่าน่าสิเบิดแหละครับ เพราะว่าถ้าออกก็ออกแต่บริเวณเนี่ยที่เฮาเก็บนี่ คือสิบ่เห็นนี่ครับแต่ว่า อีกมือสองมือเฮาจังสิมาเลาะเบิ่งอีกครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับมื้อนี้ผม นายตั้งใจจะพาพี่พาน้องมาหาเลาะเก็บเห็ด เห็ดผึ่งหรือเห็ดตับเต่านะครับเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ